วันพระ วันธรรมสวนะ วันฟังธรรม วันปฏิบัติธรรม วันเร่งความเพียร เพื่อกำจัดความทุกข์ต่างๆให้หมดสิ้นไปจากใจ เพราะความเพียรเท่านั้น ที่จะช่วยทำให้ ความทุกข์ทั้งหลาย ที่มีอยู่ในใจนั้นหมดสิ้นไปได้ ดังที่มีคำตรัสไว้ว่า หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยความเพียร ความเพียรก็คือความขยัน หมั่นเพียร ที่จะปฏิบัติ ธรรม ที่เป็นเครื่องมือ ในการกำจัดความทุกข์ต่างๆให้หมดสิ้นไปจากใจ ธรรมที่ จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติ สร้างขึ้นมานั่นก็มีอยู่สาม ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกเรียกว่าสติ การระลึกรู้ ชนิดที่สองเรียกว่าสมาธิ ความตั้งมั่น ของจิตในความสงบ และขั้นที่ชนิดที่สามก็คือปัญญา ความฉลาด ความรู้ ในสภาวะความเป็นจริง ของธรรมชาติ ว่าเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่คือธรรมสามชนิดที่จะเป็นเครื่องมือ ในการกำจัด กิเลสตัณหาโมหะอวิชชา ผู้ที่เป็นผู้สร้างความทุกข์ต่างๆให้แก่จิตใจมาโดยตลอด ถ้ามีสติมีสมาธิมีปัญญาแล้ว กิเลสตัณหาโมหะอวิชชา ก็จะถูกกำจัดไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อไม่มีกิเลสตัณหาโมหะอวิชชาแล้ว ความทุกข์ที่เคยมีอยู่ในใจ ก็หมดสิ้นไป นี่แหละคือ สิ่งที่เรามาทำความเพียรกัน ในวันพระในวันธรรมสวนะ วันที่พระพุทธเจ้าทรง กำหนดให้สาธุชนพุทธบริษัท ผู้ปรารถนาวิมุตติ คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ให้มาเร่งทำความเพียรกัน ให้หยุดภารกิจการงานทางโลกไว้หนึ่งวัน สำหรับท่านที่ วันนี้ต้องไปทำงานกัน เพราะว่า วันหยุดของท่านไม่ได้ตรงกับวันพระ ท่านก็ต้องเปลี่ยนวัน วันพระให้ไปตรงกับวันหยุดของท่าน เช่นถ้า